ร้องเพลงของพันวรการที่ไหนได้ไทยธนาวุฒิเลยโอ้มันลับตาโลกนั่นโอ้โหเร็วมากผู้ใหญ่ยังร้องไม่ได้นะคะเพลงนี้เนี่ยเอาละค่ะนะคะสำหรับน้องอีกหนึ่งคนที่จะมาโชว์ความสามารถค่ะนะคะจะมาพร้อมกับเพลงอยู่ๆก็มาปรากฏตัวในหัวใจนั่นเองค่ะนะคะพบกับน้องณัฐกรหรือว่าน้องลอมฟางขอเสียงปรบมือให้กับลอมฟางด้วยค่ะ
เธอไม่ใช่คนที่ฉันเฝ้ารอ เธอไม่ใช่คนที่ฝัน แต่ความจำเป็นทำให้เราใกล้กัน ไม่รู้จะทำยังไง มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งสิ่งที่รู้ในวันไหน มาปิดประตูหัวใจ ซะงั้นอยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันของคนสองคนไม่ลดเลย ก็รู้รู้เธอมันไม่แข็งแรง บางทีมันก็หวั่นไหว เธอไม่มีก็รักเธอทั้งใจ ก็ได้แต่เลยตามเลย แต่มองที่ไรก็ไม่เคยถูกชะตา ตลอดเวลารู้สึกไม่ชอบด้วยซ้ำไป แต่พอวันหนึ่งสิ่งที่รู้ในวันไหน มาปิดประตูหัวใจ ซะงั้นอยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉัน ความผูกพันของคนสองคนไม่ลดเลย อยู่ๆก็มีแต่เธอมาปรากฏตัวในหัวใจ อยู่ๆไม่รู้ทำไมถึงคิดถึงเธอได้ทั้งวัน จากที่ไม่ชอบก็กลายเป็นใช่กลายเป็นคำตอบของใจฉั ความผูกพันความรักความคืนไม่ลดเลย ฉันรักเธอ
ตบมือให้กับน้องลอมฟางด้วยค่ะ สวัสดีค่ะลอมฟาง ร้องเพลงเพราะจังเลย ร้องเพลงแนวไหนได้บ้างคะ แนวนี้แล้วแนวไหนอีกคะ เพลงเร็วได้ไหม ได้ชอบชอบนักร้องในดวงใจมีใครบ้างคะลูก พี่หนูนาใช่ไหมคะ แล้วหนูร้องเพลงมานานแค่ไหนแล้วคะ อืม คิดไม่ออกเหมือนกันนะ เอ้าไม่เป็นไรค่ะเราให้กับลอมฟางด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ คนต่อไปค่ะนะคะ จะมาพร้อมกับเพลงคิดถึงนะของแพรวคริสคุณนั่นเองค่ะนะคะ พบกับน้องทีนเด็กหญิงปิยธิดาค่ะนะคะปรบมือ